พอพูดเรื่องพี่เจนปุ๊บแบบว่าคนแบบว่าอยากรู้เลยอ่ะ
นี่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 
แม่ไม่วันมีวันโกรธลูกลูกก็ไม่มีวันโกรธแม่เราจะรู้กันอยู่สองคนเอาจริงเดี๋ยววันมีอะไรดีๆเดี๋ยวพี่เจนก็ออกมาบอกแหละ
ใช่ค่ะ ใช่
แม่เกตุพูดไว้แบบนี้ แม่ลูกไม่มีวันโกรธกัน หลายคนเลยจับจ้องความสัมพันธ์ระหว่างแม่เกตุและเจนนี่ หรือว่าทั้งคู่จะคืนดีกันแล้ว
พอพูดเรื่องพี่เจนเรื่องลูกสาวคนดูพันสองเลยพอพูดเรื่องพี่เจนปุ๊บแบบว่าคนแบบว่าอยากรู้เลยอ่ะ
ไกล นี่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 
แม่เกดกับพี่เจนอ่ะความรู้สึกของข้างในอ่ะมันไม่มีดีไม่ดีลูกแม่ไม่วันมีวันโกรธลูกลูกก็ไม่มีวันโกรธแม่นะคะทุกคนจ๋าจำเอาไว้เลยว่าความรู้สึกของแม่เกดไม่เคยโกรธลูกแล้วลูกก็ไม่มีวันโกรธแม่เราจะรู้กันอยู่สองคนถูกไหมคะแต่ว่าที่ถามว่าดีกันแล้วเอาเป็นว่าไม่ได้คุยกันแค่นั้น
นาน ณตอนนี้ยังไม่ได้คุยเพราะว่ามันต้องมีเพราะด้วยว่าแม่เกดก็ยุ่งตลอดและน้องเจนนี่ก็ตอนนี้ยุ่งมาก
ยังไม่ได้คุยกันแค่นั้นนะจ๊ะ อ่าพี่ ก็ทำงานตลอด
ตลอด
แทบไม่มีเวลา
อันนี้ช่วงนี้เราเน้นงานกันก่อน
ถูกต้องค่ะ
เน้นงานก่อนแม่เกดได้รับโอกาสแม่เกดก็ต้องเอาโอกาสก่อนนะคะเหมือนพี่เจนได้โอกาสที่
ถูกต้อง
ก็ต้องทำงานก่อน
ทุกคนพี่เจนก็ต้องทำงานก่อนลิลลี่ลิลลี่ก็ต้องทำงานก่อนถูกไหมคะเอา
ใช่
ใช่ค่ะ
จริงเดี๋ยววันมีอะไรดีๆเดี๋ยวพี่เจนก็ออกมาบอกแหละแต่ตอนนี้ขอบอกว่ายัง
ใช่ค่ะ
ทำงานอยู่
ไม่ได้คุยกัน
ถูก
จริงๆแม่เกดกับพี่เจนนั่นก็เหมือนกันเนี่ยลูกเอาความจริงเลยพี่เจนอ่ะอยู่กับแม่เกดมาตั้งตลอดนี่เพิ่งแยกกันอ่าแบบว่าห่างกันบ้างช่วงที่ทำงานพี่เจนอ่ะก็ซึมซับมาจากแม่เกดแหละบอกเลยว่าพี่เจนอ่ะเป็นเด็กน่ารักมากๆและพี่เจนก็ไม่ใช่คนที่ไม่พูดเพราะและแม่เกดก็ไม่ใช่คนที่ไม่พูดเพราะใช่ไหมคะแต่บางเรื่องบางราว
ใช่ บางครั้ง
บางครั้งเรื่องของครอบครัวมีแหละ
มันก็มี ลิ้นกับฟัน
อ่ามีแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วแม่ไม่ได้โกรธพี่เจนพี่เจนไม่ได้โกรธแม่เราเรายังรักกันอยู่นะคะยังรักกันอยู่แหละนะคะทุกคนจ๋า
ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เมื่อชาวเน็ตถามแม่เกตุในไลฟ์ว่าตอนนี้อยู่บ้านใคร แม่เกตุเลยตอบแบบตรงๆเลยค่ะว่า
บ้านลูกสาวแม่เกดนะคะแม่เกดมีลูกอยู่สองคนชื่อลิลลี่กับเจนนี่นะคะลูกแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าแม่เกดมีบ้านสามีแม่เกดก็จะบอกนะ
เออ
อ่าถ้าแม่เกดมีสามีวันไหนรอรอดู
รอใส่ รอใส่ใจได้เลยจ้ะ
อ่ารอรอใส่ใจได้เลยเดี๋ยวแม่เกดบอกก่อนถ้าแม่เกดมีสามีมีแฟนมีอะไรเดี๋ยวมาเปิดตัวเลยจ้ามาบอกเลยจ้าทุกคนไม่ต้องถามอยู่ว่าแม่เกดอยู่บ้านใครนะคะอยู่บ้านลูกสาวค่ะ
ร้อยนัดอ่ะร้อยนัดเออ
อ่า
สายสัมพันธ์แม่ลูกยังไงก็ตัดกันไม่ขาด อีจันขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ หันมาปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีนะคะ